โอเปร่าเฮาส์ในวันที่ไม่เป็นใจ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะครับผมมาถึงเมื่อคืนนี้4 ทุ่มกว่านะครับหลับไหลสลบสลายไปตามระเบียบนะครับบินมาประมาณ 8 ชั่วโมงกว่าๆนะครับตอนนี้ที่ซิดนีย์เร็วกว่าประเทศไทยอยู่ 4 ชั่วโมงด้วยกันนะครับตอนนี้ตี 4นะครับของประเทศไทยซิดนีย์ก็เช้าแล้วนะครับ let's say ว่าประมาณ8โมงกว่าๆได้นะครับไหนๆก็มาถึงที่ซิดนีย์แล้วผมไม่ได้มาซิดนีย์ประมาณโหนานแล้วอ่ะน่าจะมีแบบ 5 ปี 6 ปีได้นะครับ วันนี้ก็คิดว่าจะออกไปทัวร์ซะหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่ประทับใจตอนที่แบบเหยียบเข้ามาถึงที่ซิดนีย์เนี่ยก็คือการตรวจคนเข้าเมืองนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปต่อแถวตรวจคนเข้าเมืองใช่ไหมยื่นพาสปอร์ตมีการ declare ของที่เรานำเข้าประเทศนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่เลยนะครับ เวลาออกจากเครื่องมาเสร็จปุ๊บก็จะมี kiosk ตั้งอยู่นะครับ เสียบพาสปอร์ตเข้าไปมี ticket ออกมาใบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดิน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 ผ่านเครื่องตรง immigration นี่แหละ ก็จะมีเครื่อง kiosk ตั้งอยู่นะครับ เป็น machine แล้วก็เสียบไอตัว ticket ที่ได้มาเนี่ยเข้าไปนะครับแป๊บเดียวนะครับออกมาเลยนะครับ โดยไม่ต้องผ่านการตรวจคนเข้าเมืองต่อแถวยาวๆอีกต่อไปนะครับ พอออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะถามนะครับว่าเอ้ย you มีอะไร declare ไหมนะฮะซึ่งปกติแล้วซิดนีย์ก็จะห้ามนำของกินเข้ามานะครับของที่รับประทานได้เนี่ยแหละอย่างน้ำเปล่าอะไรเงี้ยได้นะครับมาม่าอะไรเงี้ยได้ แต่ว่าต้อง declare นะน้ำเปล่าไม่ต้องนะก็แค่บอกเขา by word เฉยๆว่าเอ้ย I เอาน้ำเปล่าเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นการผ่านโดยง่ายดายมากๆนะครับผมโคตรโคตรชอบเลย วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไป2-3ที่ด้วยกันนะครับตอนแรกคิดว่าเอ้ยพยากรณ์อากาศแบบเฮ้ยฝนตกอะไรเงี้ยวันนี้แบบ 60-70%เลยนะ แต่ว่าลองไปดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพราะไม่ได้มาซิดนีย์นานมากไงก็อยากจะออกไปดูว่าเอ้ยบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าได้ข่าวมาว่าที่นี่คนก็จะไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูของจริงนะครับว่าเขายังใส่หน้ากากหรือไม่ใส่หน้ากากกันนะครับบอกเลยนะครับผมไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวเราจะลองมั่วๆไปดูนะครับเอาแบบ old fashion นะครับแบบไร้ซึ่งการสื่อสารติดต่อภายนอกนะครับห้องเรานะครับประมาณนี้นะครับเตียงแต่ก็ยังโชคดีหน่อยนะครับที่มีวิวอยู่ด้านนอกนะครับก็ยังพอมองเห็นบ้างนะไม่เหมือนลอนดอนคราวที่แล้วนะครับแต่แปลกใจที่นี่ไม่มีตู้เสื้อผ้านะครับมีแบบไม้แขวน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 ตรงนี้ ห้องน้ำสวยมากนะครับ แล้วผมชอบกระเบื้องสักๆแบบนี้นะฮะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน feel มันได้อารมณ์แบบห้องน้ำดีดีๆนี่เองนะฮะตอนแรกว่าจะหากาแฟกินแถวนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปจุดหมายปลายทางก่อนแล้วกันเพราะว่าเดินทางประมาณสักน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมง 40 นาที เมียสั่งมาอีกแล้วนะครับ ไม่ได้มาซิดนีย์นานมากนะครับ เหรียญออสซี่เต็มเลยนะครับ เมียสั่งว่า ใช้ให้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราออกไปข้างนอก โอ้ อากาศสบายมากนะครับ ตอนนี้ซิดนีย์อยู่ประมาณที่ 19 ถึง 23 องศานะครับ เมื่อเช้านี้เช็คอากาศดูนะครับ เขาพยากรณ์ว่าฝนตกนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ ฝนตกไม่น่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับเรานะครับ พูดถึงก็ปากดีไปอย่างนั้นนะฮะ เราก็กลัวฝนเหมือนกันนะ เมฆครึ้มๆอยู่ตรงนั้นมาแล้วนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ คนที่เดินถนนทั่วๆไปเนี่ยไม่ใส่หน้ากากแน่นอนนะครับ จะเห็นใส่เฉพาะคนที่แบบเอ้ยขับแท็กซี่ขับบัสเงี้ยต้องใส่หน้ากากกันอยู่นะครับเราก็เป็นตัวแปลกประหลาดนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวกลับไปเราต้องกักตัวอีก 7 วันนะครับ Top Impression Bakery Cafe เฮ้ยน่านั่งมาก บรรยากาศดี ใช้วีซ่าหรือว่า Master ได้นะครับ แต่ขอระบายเหรียญออกก่อน ไป Circular นะครับ ผู้ใหญ่ 1 4 เหรียญ ตอนนี้เหรียญละประมาณ 24 บาทนะฮะ อ่ะ เมื่อกี้เราหยอดเหรียญแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็วีซ่าไปครับ ปึ๊ดว้าว Tap Access รีบครับ รีบครับ รถไฟมา ไฟมาแล้วจ้า
Circular Quay, Wynyard and Town Hall.
ทุกคนครับ เห็นเก้าอี้ตรงนี้ไหม เฮ้ย แม่งเจ๋งมาก คือว่ามันสลับไปด้านหน้าด้านหลังได้อะเขาก็มี2ชั้นนะทุกคน นี่รถไฟแบบในเมืองนะ ถึงแล้วนะครับ Circular Quay นะฮะ ดูท่าทางข้างนอกดูไม่ค่อยดีเลยนะฮะ เดี๋ยวเราออกไปดูกันว่าเป็นยังไง บัตรวีซ่าน่ารักน่ารักของเราพัวเข้าไป Tap Access นะครับ เรียบร้อย เป็นไปตามคาดหมายนะครับฝนตกนะฮะ แต่อากาศดีโคตรนะฮะ ถ้าใครมาเที่ยวแล้วมาลง Circular Quay เนี่ยต้องไป Opera House นะผมยังไม่เคยมา Opera House เลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองลุยฝนไว้ก่อนแล้วกัน รถไฟเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็จะมีส่วนใหญ่จะใส่หน้ากากกันนะครับ แต่ก็ถือว่าโล่งๆ มีความปลอดภัยพอสมควรนะครับ ค่าเดินทางไม่ได้แพงมากนะครับ ไม่ได้แพงมาก ถือว่าถ้าเทียบกับค่าครองชีพบ้านเราถือว่าที่นี่ถูกไปเลยนะครับตอนนี้1ออสเตรเลียนดอลลาร์ตก 24 บาทกว่านะครับ ค่ามาเนี่ย4เหรียญ50 ก็ตกราวๆประมาณ100อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าไม่คิดมากก็การเดินทางที่นี่ผมว่าโอเคนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับ แต่ว่าอย่าได้กลัวนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสะพาน Harbour Bridge นะครับ นี่ก็เป็นท่าเรือนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าท่าเรือเนี่ยไปไหนบ้างนะครับ ไม่ทราบข้อมูลเลยนะ ฝนตกแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับ ปัญหาเนี่ยคือกล้องกับไมโครโฟนนะครับ ว่ากลับไปเนี่ยจะได้ซื้อชุดใหม่หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้มี plan ว่าของใหม่เตรียมมาลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวติดตามดูกันนะครับว่าเราจะได้กล้องตัวไหนมานะครับ ว้าวว้าวมาถึงแล้วจ้า มาถึงแล้วจ้า Opera House ครับ ข้างๆก็เป็นสะพาน Harbour Bridge นะครับ สวยงาม ฝนหยุดตกแล้วดีใจมาก หลายๆคนก็อาจจะจำภาพของ Opera House เนี่ยในรูปเปลือกหอยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะครับ คือคนออกแบบดีไซน์เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากปีกนกก้อนเมฆผลวอลนัทนะครับ แล้วก็ตัวเปลือกหอยด้วยนะครับ โอ้ใหญ่มาก ก็จะมีร้านค้าอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า ช่วงกลางวันหรือว่าวันหยุดสุดสัปดาห์weekend เนี่ยจะมีคนมานั่งเต็มเลยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงเช้านะครับ ร้านคงยังไม่เปิดนะครับ น่าจะเปิดตอนช่วงเย็นๆ แต่ถือว่าเอ้ยบรรยากาศดีเวอร์นะครับ นั่งกินข้าวชิมไวน์กับคนที่เรารักนะฮะ ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นปากอ่าวของซิดนีย์นะครับ ด้านหน้าก็จะดูอลังการนะ แต่ข้างๆสวยกว่านะครับมันมีมิติมากกว่า วันนี้ฟ้าครึ้มไปหน่อยนะครับ ด้านข้างก็มีสวนสาธารณะให้เข้าไป เดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ก็สวนนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ เราอยู่ตรงจุดนี้แล้วก็ สวนสาธารณะอู้ใหญ่มาก นะฮะ รอดตายไปได้อีกเปราะหนึ่งนะครับ ที่ Opera House มีฟรี Wi-Fi ให้ใช้นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปมุมสูงบ้างนะครับฮึบ ฮึบ ฮึบขอขึ้นไปชั้นบนสุด ไม่แน่ใจว่าจริงๆเขาให้เปิดเข้าไปหรือเปล่านะ วันนี้มันมีไม้กั้นนะครับก็มีคล้ายๆกองถ่ายอยู่ตรงนู้น เนาะว่ามุมบนนี้สวยเวอร์เสียดายท้องฟ้านี่ครึ้มไปหน่อยนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้านี่จะสวยมาก คลิปนี้สปอนเซอร์อีกแล้วนะครับ Gaston Luga นะครับจากสต็อกโฮล์มนะครับเป็นของสต็อกโฮล์มส่งกระเป๋ามาให้ผมนะครับซึ่งมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับผมเลือกแบบนี้มาเพราะว่าผมมีเป้แล้ว ผมมีCross body แล้วนะครับแต่ว่าตัวเป้ที่ใช้อยู่เนี่ยเวลาจะหยิบของมันค่อนข้างหยิบลำบากนะยังไม่มีกระเป๋าในลักษณะนี้นะครับก็ใช้มาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับรู้สึกว่าชอบมากนะตัวเป้เนี่ยมันสามารถที่จะปลดล็อกได้ตรงนี้ปลดล็อกปุ๊บเราก็สามารถที่จะเสียบไว้ด้านหลังได้เขาก็มีช่องให้เก็บซ่อนนะครับ โดยที่แบบเอ้ย มันไม่รกรุงรังนะครับเขาจะให้สายมาอันหนึ่งวันนี้ผมไม่ได้เอามาสายสีเดียวกับตัวกระเป๋านะครับ ผมไม่ค่อยถนัดแบบนั้นนะครับ ก็ใช้เป้เป็นหลักนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจดีไซน์ให้แบบอย่างนี้หรือเปล่านะ สายข้างนี้แล้วก็ไปไขว้กับอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำเป็น cross body ได้ เวลาจะเอาของเนี่ย มันอย่างนี้ปุ๊บ มันไม่มีลิ้นไง ลูดแล้วก็หยิบของได้เลย กันน้ำได้นะก็ฝนตกปรอยๆนะครับ ผมก็เอ้ยโอเค โชคดีเลยที่หยิบกระเป๋าใบนี้มา ด้านหน้าเป็นซิป แล้วก็มีลิ้นข้างหน้านิดนึงนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบลึกมากนะครับ ลึกประมาณนี้นะครับ มีช่องเล็กๆ ตรงนี้ให้อีก 2 ช่องนะครับ ซึ่ง ช่องค่อนข้างลึกนะครับ ใส่พาสปอร์ต ใส่บัตรเครดิต ใส่กระเป๋าสตางค์ได้นะครับ เพื่อที่จะแยกในส่วนที่สำคัญสำคัญออกไปนะครับ แล้วก็มีช่องนี้อีกช่องหนึ่งปุ๊บ ช่องนี้คือซิปมันไม่ได้ลื่นมากนะครับ แต่ว่ามันก็ดูแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นซิปกันน้ำอีกต่างหากนะครับ ด้านล่างก็มีที่รองพื้นให้นะครับ ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใช้ code Crew Journey นะครับ สามารถลดได้ถึง 15% เลยนะครับ วันนี้จนถึงวันที่ 11 เมษายนนะครับ นอกจากจะลด 15% แล้วเนี่ยเขายังแถมกระเป๋าเครื่องสำอางให้ด้วยนะครับ วัสดุดี cutting ดีนะครับ แบบโอ้โหดูได้เลยอะ cutting ดีมากนะครับ ก็สั่งกันหน่อยนะ เขาจะได้จ้างผมต่อ
บรรยากาศดีเวอร์นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็หยุดหยุดตกตกแหละตอนนี้ก็ปรอยๆนะครับ ถือว่าเดินได้นะครับผมว่ากลับไปคงจะไม่เป็นหวัดนะฮะ คือซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์เนี่ยทุกคนเข้าใจไหมว่าเราเห็นบ่อยอ่ะในรูปภาพในหนังสืออะไรประมาณนั้นนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนี่แหละ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในมรดกโลกนะฮะ พอเดินมาเห็นแวบๆนี่แม่งโคตรยิ่งใหญ่ฮะ สมควรมาครับดูมาดูให้เห็นนะเอาจริงโอเปร่าเฮาส์เนี่ยมันต้องไปดูไกลๆนะ ดูใกล้ๆมันจะแบบไม่ค่อยเต็มตา ดูไกลๆน่าจะเต็มตากว่านะ ใครมีเลนส์มุมวายก็ถือว่าใช้ได้ อ๋อ ว้า ลงมาข้างล่างถ่ายรูปนะ สวยมาก สวยมาก จริงๆ อยากหาอะไรทานตรงนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งฝนมันตกอ่ะ ถ้านั่ง outdoor มันจะ โอ้โห บรรยากาศมันจะดีมาก ใครมีแฟน มีครอบครัวอะไรเงี้ย พามาเที่ยวนะ นั่งตรงนี้ โอ้โห คิดว่านั่งข้างนอกดีแล้วนะ นั่งข้างในก็ไม่แพ้กันนะครับ อากาศดีเช่นกัน ว้าว จริงๆ เรามีสองขาใช่ไหม ยกขึ้นขาเดียวทำไม เอาขาลงมา เอาขาลงมา ทำไมต้องยืนขาเดียวด้วยอ่ะ ตัวนี้ก็ยืนขาเดียวอ่ะ เราจะ move on จาก Opera House นะครับ ตอนนี้ เพิ่ง7โมงเช้าเมืองไทยเองอะตรง Circular Quay ก็มีร้านขายของร้านกาแฟนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ ดูวิว ชมวิว Harbour Bridge นะฮะ เราจะออกจากนี่แล้วไปนี่กันดู Google Map แล้วใช้เวลาเดินประมาณสัก 20 นาที เรามันระดับนี้แล้วขี้เกียจเดินใช้ Travel Card ดีกว่านะครับ ว่ามันได้หรือเปล่า เฮ้ย ได้เว้ย แต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะออกได้หรือเปล่า นี่คือที่นั่งชั้น First Class ของเรานะครับ มันไม่มีใครนั่งเลยนะฮะ ชมวิวรอบๆไปนะครับ สนุกดีครับ ถ้าไม่ได้มาก็คือเสียดายมากๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไป Station Town Hall กันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปดูว่าเราไปลง Town Hall เนี่ยเราจะไปที่ไหนกัน Travel Card เรียบร้อยจาก Town Hall นะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงของที่นี่แล้วนะฮะ อุณหภูมิที่คิดว่าจะเย็นนะครับ ก็ทำผมเหงื่อออกได้พอสมควรเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู Darling Harbour กันนะครับ ว่ามีอะไรให้เรากินบ้างตอนนี้หิวแล้ว Finally นะฮะ เรามาถึงแล้ว Darling Harbour นะฮะ ร้านอาหาร แล้วก็ชิงช้าสวรรค์ถ้าพิมพ์มาไปนั่งแน่นอน แต่ว่านี่ไม่มาคนเดียวจะโรแมนติกคนเดียวก็กระไรอยู่นะ บรรยากาศถ้าเทียบกับ Opera House เนี่ยผมว่า Darling Harbour เนี่ยช่วงเย็นๆ ผมว่าบรรยากาศมันได้กว่านะ ส่วน Opera House ถ้าใครอยาก private หน่อย ตรงนั้นก็น่าจะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบในส่วนของแบบดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยมาดินเนอร์ผมว่า สวยเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงบรรยากาศที่ช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับ โรแมนติก หันหลังมาตกใจมีเรือดำน้ำเพิ่งเคยเห็นเรือดำน้ำของจริงว่าเป็นอย่างนี้ตกใจหมดเลยตอนนั้นก็เป็น เรือรบนะครับจักรีนฤเบศรไม่ใช่นะไหนๆก็เดินมาแล้วนะครับต้องเดินให้สุดเห็นคนก็เดินมานะครับก็เลย ความอยากรู้อยากเห็นนะครับวันนี้มีเวลาว่างเยอะไงโอเปร่าเฮาส์น่าจะได้ฟ้าแบบนี้น่าจะสวยมากนะครับนี่แบบโอ้โหฟ้าฟ้าจากที่ไปเนี่ยฟ้าที่สวยๆเนี่ยก็จะมีออสเตรเลียนิวซีแลนด์นี่ฟ้าสวยมากนะครับโอ้ยมุมนี้ตายไปเลยนะฮะเราถือว่าเราได้มาเช้ากว่าชาวบ้านโอ้ยฟ้าครับฟ้า เรือจงสลักตรงนี้ก็เป็น museum นะครับ
เดินออกมานิดนึงนะครับ เห็นร้านเบอริโต้กับเบอร์เกอร์นะครับเบอริโต้คนต่อเยอะมากนะครับขี้เกียจรอนะฮะ
เอาละครับเบอร์เกอร์ของเรานะฮะได้โค้กมาอีกแก้วหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้ราคา 16 เหรียญนะครับประมาณ400 บาทแล้วกันนะครับลองชิมก่อน เนื้อนุ่มแต่ว่าข้างนอกมีแบบ grill แล้วก็กรอบเฮ้ยขนมปังนุ่มมากแต่ถ้าเนื้อ grill แล้วก็หอมกว่านี้อีกนิดนึงนะ เชี่ยชอบเนื้อตรงที่มันมีความกรอบรอบๆเหมือนมี texture ว่าแบบข้างนอกกรอบแล้วข้างในนุ่มนึกว่า Darling Harbour มันจะมีอะไรมากกว่านี้แต่ปรากฏว่า ผมว่า so so นะ ถ้าอยากจะไปชิลๆรับบรรยากาศหรือว่ามันอาจจะร้อนด้วยก็ได้นะครับ <coughs> เมื่อเช้ามันอากาศมันดีมากมองดูนาฬิกาเพิ่ง9 โมงบ้านเราเองเดี๋ยวคงกลับไปแถวโรงแรมนะครับช้อปปิ้งในซูเปอร์แล้วก็ซื้อของกลับบ้านเดี๋ยวลองดูร้านขายยาที่นี่ก่อนวิตามินซีอะไรพวกเนี้ย ที่นี่มันจะค่อนข้างถูกนะครับคือที่นี่ก็ไม่ได้ถูกกว่าเมืองไทยซะทุกร้านนะครับบางวันไม่ได้จัดโปรโมชั่น Black Mall ก็แพงกว่าเมืองไทยบางวันก็ โคตรถูกอะแบบ 400-500 เมืองไทยรู้สึกประมาณ800ได้มั้งพวก วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม ขอไป enjoy ก่อนนะ
อากาศ 24 เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะฮะ เดินตรงไหนเจอแดดเนี่ยโหเล่นเอาเหงื่อตกเลยทีเดียวนะฮะ เมื่อกี้ก่อนกลับบ้านเนี่ย <laughs> ก่อนกลับห้องก็แวะเข้า Woolworths ก่อนนะครับ ที่นี่จะมีซูเปอร์เท่าที่แบบว่า เป็นที่รู้จักนะก็จะมี Woolworths มี Target มี Coles นะฮะ ก็น่าจะมีประมาณ 3 ที่เนี่ยแหละ แวะไป Woolworths มานะครับ ถูกอยู่แถวๆโรงแรมเนี่ยเดินไปประมาณกิโลหนึ่งนะครับ ทางผ่านพอดีกับโรงแรมนะฮะ แต่แอบหลงนิดนึงนะครับเขาก่อสร้างทางแล้วแบบมีรูเล็กเข้าแล้ว มองไม่เห็นไงเดินอ๋อมุ้ยไกลมากนะครับ อาหารมื้อเช้าของเรานะครับ ค่าเงินของออสซี่เนี่ยตอนนี้มัน 24 บาทกว่าๆตีสัก 24 แล้วกัน อันนี้ 6.9 อันนี้ก็ 6.9 นะแพ็กเกจสวยมากนะครับตอนเช้าไม่มีอะไรกินก็ซื้อนมติดบ้านเอาไว้แล้วก็ซีเรียลนะครับง่ายๆนะครับ ตอนบ่ายตอนเย็นค่อยว่ากัน 6.9 อ่ะตีสัก7แล้วกัน แล้วก็คูณ2อ่ะ140 บาท คงไม่แพงเท่าไหร่ คิดว่า 20 กับ 24เนี่ยมันไม่ต่างกันมาก ก็เลยคูณ 20 ไป ก็ let's say ว่าอ่ะกล่องละ140นะครับ กลับมาคูณจริงๆ 170 นะฮะ โอ้โห เทียบกับยุโรปที่เราไปซื้อซีเรียลตอนนั้นเนี่ย ก็กล่องละ100เองมั้ง ชอบกินไอ้ที่มันเป็นรสชาติผลไม้นะครับ กล่องละ2เหรียญเองอ่ะ 50 บาทนะครับ ก็ถือว่ามี 10 ซอง ซองละ 5 บาท ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าไปกินตามร้านอาหาร afternoon tea เนี่ยก็ เขาเรียกว่ากาละเป็นร้อยอ่ะ ได้สเปรย์มานะครับ ผมได้ตัว Got to be มาครับซื้อสเปรย์ที่เมืองไทยเนี่ย ดูราคาน่าจะค่อนข้างแพง ไอ้พวก Taft พวก Schwarzkopf เนี่ย กระป๋องเล็ก ถ้าอยู่ในเซเว่นเนี่ย กระป๋องละ100มิลลิลิตรมั้ง 99 บาท ประมาณนี้สำหรับออสซี่นะครับ พรุ่งนี้ผมกลับแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเวลาเต็มวันนะฮะ wake ประมาณ 8 โมงได้ wake นี่ก็คือ wake up call นะครับ ถ้าใครไปพักโรงแรมเนี่ย เราสามารถที่จะบอกโรงแรมได้นะครับ ว่าอยากจะให้โรงแรมมี wake up call คือโทรขึ้นมาห้องเราเนี่ย ตอนกี่โมงนะครับ เป็นการ remind เรานอกจากนาฬิกาปลุกของเราอีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาสำคัญสำคัญนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับออสซี่นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคราวหน้าจะไปที่ไหนตามไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมพี Crew Journey ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย everyone.